อ่าสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับ
อืม
เมื่อวานวันจันทร์ก็ ซึมๆอ่าไม่เคยรั่วเอ่อวันนี้วันนี้ไม่ซึมมาถึงขั้นรั่วเลยแหละ
วันนี้ก็ซึม <laughs>
<laughs> คือปัจจัยบวกไม่ไม่ออกฤทธิ์เท่าไหร่แต่ปัจจัยลบเรื่องของ ธนาคารในกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ อ่ะ
อ่า
เออนโยบายที่ส่งสัญญาณมาเลยทำให้เป็นที่กังวลกันทั่วทั้งเอเชียว่า เออแสดงว่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ใช่แค่เฟดแล้วนะเอเชียเอเชียท่าทางจะยังเอาไม่อยู่กันอยู่นะ
อืม
อืมงั้นนโยบายลักษณะจะไม่ผ่อนคลายมากขึ้น ตลาดของญี่ปุ่นเองก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ กว่า จีนก็ลบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ครับ
ครับ
ส่งอังเซ็นลบเปอร์เซ็นต์กว่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเลยนะครับมาดูว่าบ้านเราเป็นไงวันนี้มางั้น
อ่ะ
เข้าดูกัน ก่อนดูอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะ ครับ ก็ใครอยากพูดคุยกับเราหรืออยากให้เราช่วยดูหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ดู เบื้องต้นมาอัปเดตเซตกันก่อนนะครับ
อ่ะ อ่า แอบดูสตาร์กอาจารย์
เอ๊ะไม่รู้ทำไมสตาร์ทเข้ามาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยวันนี้ไม่ได้ดูด้วยซ้ำนะ
อ๋อแล้วครับ
เออ โอเคมาดูเซตกันก่อนเซตวันนี้ก็ ทั้งวันนะครับอยู่ในแดนนะครับคือมีลุ้นบวกนิดตอนเช้าเนี่ยสามนิดๆเนี่ยนะหลังจากนั้นก็ค่อยไหลดิ่งทิ้งดิ่งยาวเลยลงไปลึกสุดใจเลยตรงยี่สิบเอ็ดจุด แล้วก็สุดท้ายก็เด้งกลับมานิดนึงนะมาปิดอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดหก จุดลบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่จุดสี่สี่ จุดซึ่งเรียบร้อยฮะ หลุดแนวรับคือประมาณแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับของ เซตวันนี้ ก็ถ้าหลุดแบบนี้ก็ ชักน่าเป็นห่วง <laughs> อาการน่าเป็นห่วงละ
ตัว ตัวใครตัวมันแล้วครับงานนี้
เออ งั้นหุ้นใหญ่หุ้นกลางก็ ยังยังไม่ฟื้นทางนี้นะครับ อาการก็อาจจะ แล้วพอหลุดแบบนี้มีสิทธิ์ซึมถึงคริสต์มาสแล้วล่ะถ้าอย่างนี้นะครับ
อืม
นะพอเป็นแบบนี้หุ้นที่ติดสแกนจริงก็มีไม่ไม่มากวันนี้เพราะแรงขายค่อนข้างเยอะปาไป ห้าหมื่นแปดพัน ล้านตอนนี้เนี่ย แรงขายก็ค่อยพีคขึ้นมาการเทแบบนี้ก็ น่ากลัวแล้วหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงมาด้วยนะครับ อ่ะถ้างั้นมาตัวไหนบ้างวันนี้ที่ พอคว้าติดกันมาได้ดูได้บ้างครับวันนี้ครับพี่นิก
อ่า จี เจ เอส ครับ
ตัวไหนนะ จี เจ เอส ใช่ไหม
จี เจ ใช่ครับ จี เจ เอส
จี เจ เอส เอากลุ่มเหล็กนะกลุ่มเหล็กตัวเล็กตัวนี้ ครับ จี เจ เอส นะครับ จี เจ เอส เป็น คือกลุ่มเหล็กที่พักยาวเหยียดมานานแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมี divergence บ้างแล้วก็เด้งวันนี้ ต้องบอกว่า คือกลุ่มเหล็กเห็น divergence กันมาหลายตัวเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าโดยพื้นฐานผลประกอบการเขายังไม่เห็นว่าจะมีบวกจากอะไรได้บ้าง
อย่าง
มันอาจจะลงมาถูกแค่นั้นเองนะครับ มันปัจจัยบวกยังไม่เห็นแต่วันนี้มี volume peak ขึ้นมา ติดสแกนเพราะมี volume peak กว่า ห้า วันเฉลี่ยที่ผ่านมา มีการเก็บของ แล้วก็ชุดเนี้ยเหมือนกับรักษาทรงตรงเนี้ยครับพี่นิกอยู่ ยืน ศูนย์จุดสามสาม อยู่มาหลายวันละวันนี้ก็เลยเด้ง เด้งขึ้นไปทำได้ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ได้ แล้วก็พักลงมาตรงเส้นแถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ พอดีสำหรับ จี เจ เอส นะครับ งั้นชุดนี้นะครับถามว่าน่าสนใจไหม คือลักษณะเนี่ยโซนนี้โซนนี้เขาเป็น sideway แล้วก็มาจ่อจ่อตรง sideway อยู่แบบเนี้ย มี volume ขึ้นมาแบบมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะ มีโอกาสไปต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นก็คือ stop loss อยู่นี่เลยครับ ศูนย์จุดสามสาม ก่อนเลยนะ stop loss บอกแค่สองสตางค์ไม่เยอะมันก็ก็ก็หลายหลายเปอร์เซ็นต์
หนักอยู่นะ หนักอยู่นะ
เกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
อืม
ใช่ไหมเออส่วนแนวต้านแนวต้านนะครับ ต้านแรกก็ใกล้ๆก่อนไงเขาเพราะตัวเล็กอ่ะจุดสามหกแล้วก็จุดสามเจ็ดตรงเนี้ยต้านใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
จี เจ เอส ต้องบอกว่าหุ้นเล็กอาจจะซิ่งได้นะอย่างที่เราบอกในช่วงนี้มีสิทธิ์ซิ่งสวนตลาดแบบนี้ได้ แต่ต้องต้องต้องระวังนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวแบบนี้มีโอกาสเชื้อเชื้อเชิญขึ้นไปดูหมงดูหมอกบนดอยได้ง่ายๆตอนนี้นะครับ <laughs> ต้องระวัง
<laughs>
ครับ ถ้าไม่ใช่สายถือกลางถือยาวถือลุ้นหาปันผลจริงๆนะครับ ก็จังหวะนี้เข้าต้องระวังนิดนะครับตัวต่อมาครับทีนี้
เจ ที เอส ครับ
เจ ที เอส อ่าเขาเคยมากับ
เขาเคยมา
เอ่อ เขาเคยมาแล้วมาแรงตัวนี้ให้ดู
<laughs> แล้ววันนี้เขามาอีกครั้ง
นะครับ ให้ดูนะ เจ ที เอส เขาออกจากกรอบโซนราคาประมาณแบบนี้มาก่อนนะ แต่แถวเนี่ยสี่สิบแปดสิบบาทนั้นนะแล้วขึ้นไปถึงนู่นทีนี้
<laughs>
เกือบเกือบหกร้อยเขาเคยแรงมากนะ
ภายในสี่เดือน
พี่ก็เคยแรงมาก่อนนะพี่ก็เคยแรงมาก่อน แล้วก็พักแบบไม่มีท่าทีจะกลับตัวเลย ยาวนานมากนะ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอาดูนะเนี่ยโซนโซนนี้เลยเนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสี่นะแล้วก็พักยาวมาเลยเรียกว่าตรงเนี้ยก็มีชาวดงชาวดอยนะไปตั้งรกรากทำมาหากินกันอยู่นะ <laughs> ตอนเนี้ย
อืม
แล้วล่าสุดก็เริ่มมี divergence แล้วก็ลูกนี้ทำเป็นออก Three White Soldier volume ค่อยหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ก็มีโอกาสจะไปต่อได้ แล้วก็ลักษณะโซนน่าสนใจของ เจ ที เอส ก็คือเขา stop loss เขาไม่ลึกนะ ลึกไหมที่มีอุ้ย <laughs> วัวไม่ลึกวะ
ก็ก็ประมาณหนึ่งเลยนะอาจารย์
สองจุดห้าเอาเอาเรื่องงานเว้ย
เอาเรื่องกันนะ
ถ้าดาวเทียถ้าดาวเทียเราเอาเรื่องอยู่ stop loss ลึกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าขนาดนี้ถึงจะถือกลางถือยาวนะพี่ไม่น่าไหว <laughs> หลอดย่อก่อน
<laughs>
แนวต้านนะครับ ต้านถัดไปก็ถ้ามาแบบนี้เขาเวลาไปเข้าไปก็ค่อนข้างแรงครับนะต้านถัดไปก็รอประมาณแต่แถวสักเนี่ยโซนเนี่ยปลายไส้อยู่เนี่ยสักแถวสักห้าสิบแปดก็ใกล้ๆนะ เพราะตัวนี้บทจะมาเข้ามาแรงนะ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเวลาเขาลงก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ลงมาแรงเลยนะครับนั้น
อืม
เจ ที เอส ชุดนี้แนะนำว่ามาแบบนี้รอย่อก่อนลึกไปนะครับเป็น stop loss ลึกไปนิดนึงครับตัวต่อมาครับ
ฮานะครับ
นะนะครับ ฮานะนะครับ ฮานะเนี่ยจริงๆแล้วฮานะเนี่ย ผมตีว่าถ้าเขาขึ้นไม่ผ่าน downtrend line breakout ไม่ได้ เขาจะยังเป็น downtrend line ต่อ ในคลื่นพักตัวคลื่นย่อยชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ในคลื่นนี้ยังไม่จบการพักตัว stop loss ของคลื่นเขาจะอยู่ที่ประมาณโซนแถวๆสี่สิบแปดจุด
อ่ะเส้นสองร้อยพอดี
ตรงเนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อยใช่แถวๆสี่สิบแปดจุด สองห้าประมาณนี้ครับตรงนี้พี่นี่ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า ถามว่าห่างไหมกับ stop loss ไม่ห่างนะ ใกล้น่าสนใจแล้วก็บวกกับ ลักษณะของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ คือทรงเขามี divergence ใน time frame week มาก่อนที่เราเคยดูกันนะครับ
ใช่ครับ
time frame week ทีเนี่ย มี time frame week มาก่อนแล้วซึ่งขึ้นไปแล้วพักตัวลงมาส่วนนี้ก็ถามว่า เสียทรงในคลื่นกลางคลื่นย่อยยังก็ยังนะมีแค่คลื่นย่อยชุดนี้ที่ที่เป็นพักตัวแต่คลื่นทรงเนี้ยตาม Dow Theory เขายังไม่หลุด stop loss นะ
อืม
งั้นก็ยังพอสำหรับคนที่ไม่มีของพอเก็บได้พอเก็บได้นะครับเพราะมันอยู่ใกล้ stop loss นะครับแนวต้าน แนวต้านก็ต้อง แนวต้าน downtrend line ก่อนคือมาแต่ละสักห้าสิบสามบาทตรงนี้แนวต้าน downtrend line เขานะ
ครับ
ไปถึงห้าสิบสาม ห้าสิบสองจุดห้าประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่า ถ้าเขาเบรกผ่านตรงนี้ได้ก็จะกลับเป็นขาขึ้นได้เลยนะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้เลยเบรกเป็นการ
อืม
breakout ตัวนี้ครับ งั้นสภานะ จังหวะนี้ก็คนไม่มีของน่าสนใจนะครับ ส่วนคนที่ ติดเอาไว้กันอยู่ก็ยังไม่ถึง stop loss นะ stop loss ไป cut ตรงแต่แถวหน้า สี่สิบแปดจุดสองห้า นะครับสำหรับหานะครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
บีกิมครับ ตัวใหญ่หน่อย
บีกริมรู้ตัวใหญ่เอ๊วันนี้เขาตลาดซึมๆทำไมบีกริมน่าสนใจขึ้นมา
ตัวใหญ่มาสองตัวเลย
อ๋อที่น่าสนใจก็ตรงนี้ครับพี่นิก
อ๋อ
ตลาดลงพี่เขาไม่ลงด้วยอ่ะ เนี่ยทิ้งไส้แหย่น้ำไม่ยาวเหยียดเลยไหม
ครับ
ลงมาแหย่ อี เอ็ม เอ สิบแล้วก็เด้งกลับไปอยู่ที่เดิมเลย ก็ส่งสัญญาณว่าจะไม่ยอมลงจะยื้อจะดื้อด้วยนะสำหรับบีกริม น่าสนใจเพราะฉะนั้น บีกริมชุดนี้ stop loss ก็ยังอยู่โซนเดิมโซนที่เป็นดาวที่อยู่ประมาณแต่สัก สามสิบเจ็ดจุดสองห้านะครับซึ่งโอกาสลงไปถึงไม่ไม่ง่ายประมาณแถวสามสิบสามเจ็ดจุดห้ามาเนี้ยเนี่ย stop loss อยู่โซนตรงเนี้ยที่เป็นแนวรับไว้แข็งแรงถ้าหลุดตรงนี้จะเริ่มไม่สวยมันหลุดนี้ cut cut ก่อนได้เลย งั้นโอกาสที่จะไปต่อมีสูง แล้วต้านล่ะครับต้านใกล้ๆก็ไปอยู่ที่สี่สิบบาท
นะสี่สิบก่อนเลย
สี่สิบบาทน่าจะผ่านได้นะรอบนี้ดูแล้วนะ งั้นขอไปดูต้านถัดไปที่เป็น lower high นะในอดีตอยู่ประมาณสัก
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดจุดสองห้าตรงนี้ lower high ตรงนี้ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้าครับ สำหรับบีกริม ก็มีลุ้นที่จะไปถึงนะโซนนี้มีการเก็บของกันหนาด้วยแล้วก็เขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องค่าฟงค่าไฟที่จะขึ้นด้วยนะบีกริม
อืม
คือค่าไฟอาจจะไม่ขึ้นที่พวกเราก่อน แต่ว่าหมายถึงเขาเขาจะได้ค่าไฟที่เพิ่มขึ้นจากทางการไฟฟ้าก่อน ส่วนการไฟฟ้าจะรับภาระแทนเราอะไรเท่าไหร่ไม่รู้ก็ดูอีกทีนะ
ครับ
แต่ตัวก็มีสิทธิ์ไปจากเรื่องของค่าไฟอยู่แล้ว เป็นหุ้นอยู่ในเซ็ตใหญ่ที่พื้นฐานดีแข็งแรงตัวหนึ่งครับบีกริมนะครับแล้วก็มีเรื่องของพลังงานทดแทนไฟฟ้าสะอาดสะอาดอะไรพวกนี้เขามีอยู่ เทรนเข้ามาดีครับตัวนี้แล้วก็ลักษณะมีเช่นเดียวกันมี divergence เกิดขึ้นมาก่อนแล้วรู้สึกเป็น time frame week ด้วยนะใช่ไหม
วิครับ
อ่า week เลย divergence ใน time frame week ด้วยเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าเหมาะถือกลางถือยาวได้ตัวนี้บางทีถือสักสิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันปล่อยทิ้ง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นได้พอนะนี่อย่างดูเนี้ยชุดเนี้ย ชุดนี้ถ้าเก็บของโซนเนี้ยถ้าใครเก็บโซนเนี้ยผมรักษาฐานได้เริ่มเก็บประมาณสักแถวสามสิบเจ็ดบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือประมาณสักกี่วันนะ
ก็ประมาณ
ประมาณสัก
เกือบเดือนนะครับ
สัก เออนั่นก็ถือมาถึงปัจจุบันเนี้ย ก็ ก็กำไรก็ไปประมาณแถวสัก หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็พอใช้ได้สำหรับตัวระยะระดับแบบนี้นะครับครับบีกริมครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะหมดแล้วครับ
อ่ามีคำถามหรือคอมเมนต์จากเพื่อนๆไหมครับวันนี้
ดูแป๊บหนึ่งนะครับก็มี เอ่อก็มีคุณ ราชาโชคครับโอ้โหยาวเหยียดเหมือนเดิม
อ่าคุณราชาโชคอ่ะคุณราชาโชคว่าไงนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อยากให้อาจารย์แนะนำหุ้นตัวใหม่ที่ยังมีการ upside มากกว่า downside ปันผลสูงๆอ่าและยังเป็นหุ้นต้นเทรนด้วยคล้ายๆพวก อาร์ ซี แอล อะครับสักสองสามตัวว่ามีอะไรบ้างอะไรครับ
เดี๋ยวจะหาเวลาทำให้ช่วงนี้จะเริ่มมีเวลาเพราะว่าเทรดไม่ค่อยได้
เทรดไม่ได้
<laughs> แต่จะหารุ่นพื้นฐานแนวไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดูนะครับ ได้ขอบคุณครับคุณราชาโชคครับได้ครับ
อ่าครับ อ่าครับแล้วก็มีคุณนุจรีมาขอบสวัสดีแล้วก็ขอบคุณเหมือนเดิมครับ
ครับ ขอบคุณคุณนุจรีเช่นกันครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมาครับก็ช่วงนี้ ถ้าไม่ใช่แนวซื้อหุ้นพื้นฐานซื้อกินปันผลก็ถนอมเนื้อถนอมตัวกันไปก่อนนะช่วงนี้ <laughs> อ่านะครับเอามือสอดไว้ใต้
อืมครับ
ก้นทับมือกันไปก่อนก็ได้ตอนนี้นะ
อืม
นะครับ เพราะว่าสถานการณ์จากนี้ไปก็จะยังไม่สวยนะกับตลาดหุ้นในช่วงปลายปีนะครับ
ครับ
ครับ นะครับก็ โดยคร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ตลาดแดงก็น่าจะไม่มีแรงดูกันมากนัก <laughs> นะครับ นะครับ วันไหนตลาดแดงไม่มีแรงดูอย่าว่าแต่ไม่มีแรงดูตลาดแดงแทบไม่มีแรงทำคลิปเหมือนกันถ้ามันแดงเอาแรงเลยวันนี้นะ
อ่า <laughs> วันนี้ผม
แล้วหลุดแนวรับมาด้วยก็น่ากลัวงั้นสำหรับคนที่ถือพวกเซ็ตใหญ่นะพอหลุดแนวรับแบบนี้ ก็ค่อยๆทยอยเก็บแต่ยังไม่ต้องรีบนะเพราะมันมีแนวรับถัดไปมันอยู่เรื่อยอยู่นะ
ครับ
ในตรงนี้ นะครับก็ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับจะคุยกับพวกเราก็ทิ้งไว้ในเมนต์เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะมาตอบให้นะครับ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เหมือนเดิมนะครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ